สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีทาวน์โฮมปล่อยเช่าแล้วก็ปล่อยขายมาแนะนำให้กับทุกคนเป็น ศูนย์หนึ่ง อาร์ เอช ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่ง บี เอช ศูนย์หนึ่งเจ็ด เป็นทาวน์โฮมสองชั้น ขนาด สอง นอน สอง น้ำ หนึ่ง โถง หนึ่ง ครัว หนึ่ง ที่จอดรถ พื้นที่ สิบแปด ตารางวานะครับ ปล่อยเช่าที่เดือนละ สี่พัน บาท แล้วก็ขายอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ ก็สามารถเดินทางได้สะดวกนะครับ โลเคชั่นอยู่ที่ท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สาม กิโล ตัวทาวน์โฮมเองมีแอร์ให้ หนึ่ง เครื่อง แล้วก็มีเตียงให้ สอง เตียงพร้อมอยู่เลยนะครับ สำหรับเช่าก็สัญญาขั้นต่ำ หนึ่ง ปี ประกัน หนึ่ง ล่วงหน้า หนึ่ง จ่าย สอง เดือนเขาอยู่ได้เลย คือจ่าย แปดพัน เขาอยู่ได้เลยนะครับ สำหรับขายก็ทางเรายินดีดูแลบริการเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับ เพื่อนๆที่มองหาทาวน์โฮมเนาะ ไม่ไกลจากตัวเมือง งบไม่เกิน ห้าพัน หลังนี้ปล่อยเช่า สี่พัน สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ